ครับที่ท่านเห็นนี้ก็ สูบ น้ำขึ้นมานะครับสูบน้ำขึ้นมาทำเกลือนะครับผม นะครับ เนี่ย สูบน้ำขึ้นมาทำเกลือนะครับ สูบน้ำขึ้นมาทำเกลือนะครับ นะครับ พาไปดูใกล้ๆเลยครับผม ลุยอย่างเดียวครับผม ครับ เกลือทั้งนั้นนะครับ ครับ สูบน้ำขึ้นมาทำเกลือแล้วก็ยิงไปนู่นนะครับผม ยิงไปโรงต้มนะครับ นะครับ ยิงไปโรงต้มนะครับผม โอ้สุดยอดเลยนะครับผม นี่แหละครับอีสานเฮ้านะครับ มีแต่สิ่งดีๆครับผม อีสานเฮ้าครับโอ้ยแม่ป่าพาลุยอย่างเดียวครับผม วันนี้ลุยอย่างเดียวนะครับ ลุยไป ครับ อันนี้เครื่องครับสุดยอด สุดยอดของเครื่องครับ ครับ ครับ สุดยอดของเครื่องเลยครับ รถเขาคุกเลยครับ ถังน้ำมันก็ทันสมัยครับ เจ๋วนะครับ โอ้ อะไรขนาดนั้นครับ ถังน้ำมันทันสมัยครับ ไม่มีครับหาดูได้ยาก แปลกๆครับผม ครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้เราก็มาเที่ยว ชมโรงเกลือครับ อยู่ที่บ้านดุง
ก็ขอสวัสดีครับในวันนี้เรามีโอกาส
นะครับอยู่ที่บ้านดุง ตำบลดุง
มาเยี่ยม
จังหวัดอุดรธานีนะครับผม
เกลือสินเธาว์ที่มีคุณภาพของบ้านดุงตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุงเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่
นะเกลือที่มี ครับ นะครับ
หนึ่งสองสาม
เป็นธรรมชาติ
ครับผมในโอกาสนี้ผมเรียนเชิญท่านผู้ชมชมนะครับมาพบกับ
เป็นเกลือ เป็นเกลือสดๆเลยนะครับผม
พี่นางพี่เพชรเจ้าของโรงโรงเกลือที่มีคุณภาพ
นะครับ โรงเกลือนะครับ
ของบ้านดุงตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่นางพี่เพชรนี่เขาประกอบเกลือแบบ
ของแปลกๆนะครับผม ครับผม นะครับ
ให้มันมีคุณภาพมีอย. นะครับ มีความถูกต้องใช้แบบโบราณดั้งเดิม
นะครับ
ไม่มีสารเคมีเจือปนหนึ่ง
ครับ
นะครับ ยังใช้เกลือแบบโบราณคือใช้การ
อันนี้ต้มนะครับ โรงต้ม เกลือนะครับผมอยู่ที่บ้านดุง
เดี๋ยว
อำเภอดุง
เอาอันดอกดอกเกลือไว้
จังหวัดอุดรธานีนะครับผมนะครับ
ครับอันนี้ก็เลย
ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าบ้าน
บ้านนะครับ
บ้านบ้านดุง
บ้านดุง
ตำบลบ้านดุง
ตำบลบ้านดุง
อำเภอบ้านดุง
จังหวัด
จังหวัดอุดรธานี
ต่อสั่งได้ดอกเกลือ
โอ้สามารถมารับไปขายหรือ
แพงนะ
อันนี้ต้องใช้ไฟด้วยป่ะครับเนี่ย
ใช้ไฟดังตรงนี้
เอาให้มันอุ่น
ค่ะแล้วก็จะมี
ไม่อุ่นแล้ว
ไม่อุ่นร้อนเลย
ร้อนเป็นเดือดร้อยองศาคุณแหละ
เป็นแก๊สมันเป็นอะไรกันเป็นไฟ
เป็นไฟไม้เรานี่แหละ
ไม้เราใส่
ค่ะ
เตา
เตาก็เรียกเตานั่นแหละ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผม บ้านดุง
หม้อหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ
ตำบลดุง
เตาละตัน
เตาละตัน
เตาละตันหม้อละตัน
ตีเป็นตันหนึ่งก็ประมาณราคา
จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ตันหนึ่งราคา
ถ้าถ้าไปส่งเองรวมราคาส่งก็จะตันและเขตอุดรเนี่ยขายสี่พัน
สี่พันบาท
ค่ะ
หนึ่งตันสี่พันบาท ผมว่าดีกว่าทำข้าวนะ ทำนาเราก็
ก็ก็คิดว่าดีดีกว่าแต่ว่าก็ถ้าได้ขายเยอะๆเฉพาะเฉพาะเฉพาะเขต
ดีกว่านะ ไปขายยากไหม แล้วเขตตรงไหนบ้างที่เป็นบ่อเกลือ
อยู่ คำชะโนด
เขตเขตบ่อเกลือก็จะมีตามที่เห็นเป็นนาเกลือเป็นอะไรไป
เนี่ย จากสิเมื่อเมื่อมื้อนี้ละ
โอ้ยโกยเกลืออยู่ก่อน
เอามาเพชรออกกล้องเขาตักเดี๋ยวดู
โอ้ยออกยูทูบ
เอามาตัก
คนเบิ่งทั่วประเทศ
แล้วการมี
นี่
ทั่วโลก
เกลือทะเลที่อีสานตกค้างด้วย
เกลือนะครับ แปลกๆนะครับผม อยู่ที่บ้านดุง
เราประชาชนอาจจะไม่
ตำบลดุง วันหน้าของท่านยัง
ออกไหมล่ะเจ้า
แต่ที่มาที่ไปก็เหมือนว่าเราเจาะ
ออกยูทูบเลย
เจาะบาดาล
เจาะ
อันนี้โรงต้มนะ
มุดน้ำ
โอ้โหสุดยอดเลยท่าน
น้ำเกลือ แล้วก็สูบขึ้นมา
นี่เตาเก่า
เก่าๆเนาะ
เออเตาเก่า
ไม่พักไม่พัก
อันนี้เตาใหม่
อ๋อใส่หม้อต้มเลย
เปรียบเทียบกันเตาเก่าเตาใหม่
อ๋อ
น้ำแร่ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ครับโอ้ได้เป็นน้องไปครับ
สวัสดี
แปลกๆผมชอบ
สูบนี่สูบขึ้นมาบ่
อันนี้หม้อต้มอันนี้คือต้มต้มแล้ว
ผมชอบอะไรแปลกๆ
นี่ต้มเป็นเกลือเลย
ต้มสุกแล้ว
อ๋อนี่ต้มเป็นเกลือนี่นี่หม้อที่สูบขึ้นมาเหรอ
ค่ะอันนี้หม้อที่สุกขึ้น
ใช่ใช่
ไทยเอาหม่องซะมันเป็นหนังหรือถ่ายจะไปถึงเพจบริบทจังสีเขาสิบงามต้องเอานี่นี่ขาวๆเอากล้องใส่ซูมอย่างนี้เลย
อันนี้
นี่คือสิ่งอยากให้เขาเห็นบริบทจังสี
เดี๋ยวผมถาม
อันนั้นมันมันมันเป็นเตาเก่าข้างล่าง
เออ เตา
ก็จะเอาลงค่ะ
เออบริบทไม่ค่อยดีเราต้องถ่ายอยากให้เห็นตรงนี้ให้เห็นเฉพาะที่เป็นเกลือกับน้ำอะไรประมาณนี้
อืม